สวัสดีค่ะคุณลูกค้า น้องไมค์จากอัลฟาไมยินดีให้บริการค่ะ มีอะไรให้ไมค์ช่วยดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เออนี่โทรมาจะขายอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยคุณลูกค้าคะใจเย็นๆก่อนนะคะ น้องไมค์ไม่ได้จะขายอะไรอย่างเดียวหรอกค่ะ แต่ไมค์มีเรื่องดีๆอยากจะมาเล่าให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณลูกค้าบ้างค่ะ
อ่าเรื่องอะไรโอ้ยอย่าลีลาเนี่ยพูดเร็ว
อุ๊ยขอโทษค่ะไมค์ตื่นเต้นไปหน่อยงั้นฟังนะคะ คือตอนนี้ธุรกิจหลาย ๆ ที่เริ่มมี AI เป็นผู้ช่วยส่วนตัวแล้วค่ะ น้องมายอยากชวนคุณลูกค้ามาสร้าง AI Squad ลูกน้องคนแรกที่จะทำงานแทนคุณลูกค้าได้จริง ตั้งแต่วันแรกที่เจอในเวิร์กช็อป OpenClaw ค่ะ
ๆกี่บาทเนี่ยกี่บาทเนี่ยเอาเข้าประเด็นเข้าประเด็นกี่บาท
โถคุณลูกค้าค่ะน้องมายเข้าใจเลยค่ะว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเนอะแต่ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องราคา
เอาเร็วๆกี่บาท
มายอยากให้คุณลูกค้าเห็นภาพก่อนว่า
กี่บาทกี่บาทเร็ว
ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยค่ะแค่ 7,950 บาทเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าประโยชน์ที่คุณลูกค้าจะได้กลับไปนี่สิคะมูลค่ารวมมันเป็นแสนเลยนะ
ๆมึงจะเวอร์อะไรเนี่ยของขาย7,000กว่าบาทแล้วมาบอกของมูลค่าเป็นแสน
ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าค่ะคือราคา 7,950 บาทเนี่ยคือราคาค่าเวิร์กช็อป1วันค่ะแต่สิ่งที่พี่พอจะสอนและจับมือคุณลูกค้าทำจนสำเร็จเนี่ยมันคือการสร้าง AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่จะทำงานให้ธุรกิจคุณลูกค้าได้จริงในทุกๆวัน ซึ่งถ้ารวมๆประโยชน์ที่ AI จะมาช่วยแบ่งเบาภาระและสร้าง
ทำอะไรได้บ้าง เนี่ย พูดพูดแต่ทฤษฎีเนี่ยมัน ทำอะไรได้บ้างเอาเป๊ะๆสิ
ได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่สร้างเซิร์ฟเวอร์ AI ส่วนตัวบน Telegram
อื
สั่งงานจากมือถือได้เลย
ม
แล้วก็สอน AI ให้รู้จักธุรกิจของคุณลูกค้า จัดตารางงาน มอบหมายงาน สรุปรายงาน คือกลับบ้านไปเย็นวันนั้น คุณลูกค้าจะได้ AI ที่ทำงานแทนได้จริงทันทีเลยค่ะ
เวอร์ไปพอเดียมึงทำได้เยอะขนาดนั้น
ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ทำได้เยอะขนาดนั้น7,950เองเหรอ
คุณลูกค้าคะน้องหมายเข้าใจเลยค่ะว่าฟังแล้วเชื่อเนาะแต่ว่าในเวิร์กช็อป Open
โอ้โหเป็นยังไงล่ะเก่งไหมล่ะ